สวัสดีค่ะ แฟนเพจของแม่ส้มโอและแม่ส้มโอแฟนเพจนะคะ วันนี้แม่ส้มโอจะพาทุกท่านมาทำงานบ้านนะคะ เป็นงานที่ทุกคนไม่อยากจะทำนะคะ แต่ว่ามันเป็นหน้าที่นะคะ เป็นนักครีเอเตอร์ต้องเก่งทุกๆอย่างนะคะ ทุกคนคะวันนี้ก็มีหน้าที่ทำงานบ้านนะคะ ทุกคนอย่างเช่นอย่างที่เห็นนะคะ นั่นก็คือรีดผ้านะคะ ทุกคนคะเห็นเสื้อลายดอกของแม่ส้มโอไหมคะ อันนี้คือเราต้องใช้ไฟปานกลางนะคะ เพราะว่ามันจะเป็นผ้าลินินนะคะ เป็นผ้าแบบว่าลื่นๆนะคะ ทุกคนคะจะเห็นใช่ไหมคะว่าแม่ส้มโอจะลองใช้เตารีดที่ลองรีดผ้าก่อนนะคะ ก่อนที่จะรีดลงบนตัวเนื้อผ้านะคะ เพื่อเทสนะคะ เพื่อทดสอบว่าไฟไม่แรงจัดนะคะ แล้วก็ผ้าผืนนี้นะคะ ใครจำได้ไหมเอ่ยว่าแม่ส้มโอเคยใส่เล่นละครด้วยนะคะ เกศสุรางนะคะ <laughs> แม่การะเกดจำได้ไหมคะผืนนี้แหละค่ะดิฉันเองค่ะ โอ้ไม่ใช่ค่ะอเจ้าเองค่ะ และอันถัดไปค่ะนะคะก็คือดูดฝุ่นนะคะทำความสะอาดพรมนะคะ พื้นบ้านนะคะที่ประเทศอังกฤษ เขานิยมใช้พรมนะคะในการปูพื้นนะคะ ที่เมืองไทยก็อาจจะเป็นไทลนะคะ ก็เป็นกระเบื้องนะคะ แต่ที่ประเทศอังกฤษเขาก็ใช้พรมนะคะ ส่วนมากจะเป็นพรม เพราะว่าอากาศมันเย็นนะคะ ทุกคนคะไม่ต้องสงสัยนะคะท่าเต้นที่ออกลายสเต็ปแบบนี้ก็คือเป็นเรื่องธรรมดานะคะ ที่แม่ส้มโอนั้นทำอยู่เป็นประจำนะคะ เวลาแม่ส้มโอทำงานบ้านนะคะ ทุกคนคะก็จะเอียงซ้ายเอียงขวาออกสเต็ปในการแดนซ์นิดๆนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ เป็นการออกกำลังกายไปในตัวนะคะ ทุกคนคะมันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ คือเราทำงานบ้านไปด้วย เราออกกำลังกายไปด้วย มันเพื่อสุขภาพล้วนๆเลยนะคะ แล้วบ้านของเรานั้นก็สะอาดสะเอี่ยมเลยนะคะ เห็นไหมคะ ต่อไปนะคะคือขั้นตอนต่อไปงานต่อไปนั้นก็จะเป็นงานในห้องน้ำนะคะ หรือว่า bathroom นะคะก็จะมีอะไรบ้างหนึ่งแหละตู้กระจกนะคะ อ่างล้างมือ อ่างล้างหน้านะคะ อ่างล้างมือ อ่างล้างหน้า ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างล้างมือนะคะที่มีกระจกนะคะแม่ส้มโอก็ย้ายของก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะทำเพราะว่ามันสามารถเราเป็นคนที่แบบว่าซุ่มซ่ามนะคะ จะทำให้สิ่งของนั้นตกกระจุยกระจายหรือว่าแตกได้นะคะ จะทำให้ของหล่น เพราะฉะนั้นแล้วเราเคลียร์นะคะ เคลียร์พื้นที่ก่อนแล้วเราค่อยลงมือทำความสะอาดนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ก็เลี่ยมแมปแล้วนะคะ คือก่อนหน้านี้นะคะ2วันก่อนแม่ส้มโอก็ขัดไปแล้วนะคะ ด้วย green pad นะคะ แบบว่าข้างในนั้น สะอาดมากๆเลยนะคะ แบบไม่มีไขสบู่นะคะ แล้วก็ไม่มีกรีนนะคะ ไม่มีเขาเรียกอะไรนะ limescale เนาะที่เป็นคล้ายๆสนิมอะไรอย่างนั้นไม่มีนะคะ บ้านแม่ส้มโอนั้นสะอาดนะคะ ต้องสะอาดต้องสะเอี่ยม ห้องน้ำเนี่ยพื้นนี่ก็ต้องให้เห็นหน้าเลยนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นอ่างอาบน้ำนะคะ ทุกคนคะแม่ส้มโอจะใช้ Green Pad นะคะ แต่ว่าแม่ส้มโอจะปั๊มสบู่นะคะ ลงไปใน Green Pad เนาะแล้วค่อยล้างนะคะ แต่ถ้าเรามีถุงมือนะคะ เราใส่ถุงมือเราสามารถใช้น้ำยาที่แรงได้นะคะ แต่วันนี้แม่ส้มโอไม่ได้ขัดอะไรเยอะแยะนะคะ ก็คือใส่สบู่ล้างแค่สบู่นะคะ ก็สะอาดเอี่ยมอ่อง เพราะว่าเราทำอยู่เป็นประจำนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนะคะ ด้านข้างนั้นคือเราใช้นะคะ เราใช้มันก็กระเด็นไปอยู่แล้ว เราต้องขัดต้องถูต้องทำความสะอาดนะคะ เพราะห้องน้ำนั้นอ่างอาบน้ำนั้นคือมันเป็นที่ทุกสิ่งทุกอย่างคือมันสกปรกนะคะ เราต้องถ้าเราไม่ทำความสะอาดนะคะ มันจะเกิดกลิ่นอับกลิ่นเหม็นขึ้นมาจากท่อได้นะคะ ทุกคนค่ะตอนนี้คือหอมมากๆเลยนะคะ หอมคล้ายๆสบู่จอห์นสันเลยนะคะ แบบว่าสะอาดเอี่ยมเลยนะคะ และอย่าลืมนะคะ ฝักบัวก็ต้องล้างด้วยนะคะ ต้องล้างทำความสะอาดด้วย เพราะว่าที่หัวฝักบัวนั้นมันสามารถสะสมเชื้อโรคได้นะคะ ทุกคนคะนี่แหละคือตรงจุดสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมล้างนะคะ และจุดสุดท้ายนะคะ นี่คือสำคัญสุดๆเลยนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะร่วงลงพื้นนะคะ แล้วเราก็ต้องทำความสะอาดนะคะ แม่ส้มโอก็ใช้ผ้าที่หมาดๆนะคะ เช็ดค่ะ เช็ดแบบคุกเข่าเช็ดเลยนะคะ แบบว่าไม่ต้องไปเกรงกลัว ไม่ต้องไปโอ้โหเสี่ยมสะอาด ไม่ต้องไปโอ้สะอิดสะออยอะไรนะคะ คือมันเป็นบ้านของเรานะคะ มันเป็นคฤหาสน์ของเรา เราต้องดูแลรักษานะคะ ขอบคุณมากนะคะ ที่ติดตามรับชมวันนี้แม่ส้มโอก็พาทุกคนมาทำความสะอาดแค่นี้แล้วค่ะ เดี๋ยวทุกคนเหนื่อยค่ะ ขอบคุณมากค่ะ